มาครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มเมอร์เกมมิ่งนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับเล่นเจ้าตัวสลิม jungle นะครับในซีซั่น17นะครับเป็น patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่ง re-rank มานะครับผมก็ assassin อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหยิบมาฟาร์มแล้วนะเพราะว่าโซลิเวอร์มันไม่มีดูดเลือดนะครับเราอาจจะเห็นอยู่นะครับแต่ก็น้อยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็น carry นะที่เอามาทำเกมนะครับเพราะว่าต้นเกมดูดเลือดนี่ถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะซึ่งเจ้าตัวโซลิเวอร์ไม่มีดูดเลือดแต่ใช้เป็นธนูแทนได้ไหมก็ได้อยู่ครับแต่ผมจะเอามาใช้กับ carry นะค่อนข้างจะคุ้มนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปบอกเซตไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะก่อนที่จะไปดูก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับไปดูกันเลย มาเริ่มที่เซตไอเทมของเจ้าตัวสลิมนะครับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นธนูฟาร์มนะครับก็จะได้พลังโจมตีความเร็วโจมตีแล้วก็ดูดเลือดนะครับตามหมายเลขที่ขึ้นเลยนะตามตัวเลขที่ขึ้นนะครับชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็น War Boots นะครับก็คือยังไงอะเพิ่มความเร็วโจมตีในช่วงต้นเกมนะสลิมมันต้องการความเร็วโจมตีในช่วงต้นเกมแน่นอนนะครับผมชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นเซียนตีคีครับเอามาไว้เป็น critical นะครับเพิ่มความแรงของ critical ของเจ้าตัวสลิมนะครับให้มันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นสลิปสติงครับก็มีพลังโจมตีแล้วก็อัตรา critical แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ตามนี้นะครับผมแล้วก็เป็นชิ้นมูลาประสาทนะครับคือทำไมไม่รีบ burst ออกเป็นเจาะเกราะนะครับคือ เจ้าตัวสลิมเนี่ย passive มันแล้วก็ ulti มันนะครับคือมันเป็นเจาะเกราะอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องรีบออกเป็นเจาะเกราะก็ได้นะครับเราค่อยมาออกเป็นไอเทมชิ้นที่5ก็ได้นะครับไม่ต้องรีบนะ ส่วนชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นฟิเนียทูนะครับก็จะเป็นสายเร่ง damage สุดๆนะครับแต่พอ late game มานะครับแบบว่าเฮ้ยต้องเอาเกราะเกิดแล้วว่ะหรือว่าเงินเราเยอะจัดๆเลยนะฮะอยากจะ save ตัวเองก็เปลี่ยนเกราะเกิดใส่ตรงรองเท้าเลยก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับหรือเจอเวทหนักก็เอาเป็น Melody of Toy ก็ได้นะครับตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปดู rune นะครับว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย มาดู rune ของเจ้าตัวสลิมนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอันแรกนะครับผมก็จะใส่เป็น Rampage นะครับชิ้นที่2เนี่ยผมจะใส่เป็นสปิริต10 เม็ดเลยนะครับอันแรกก็ Rampage 10นะครับอัน2ก็สปิริต10อัน3ก็ Dragon Claw 10นะครับซึ่งผมเนี่ยจะเอาเป็นความเสียหาย critical นะครับบางคนเนี่ยอาจจะถามว่าความเสียหาย critical กับอัตราที่ critical มันแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งความเสียหาย critical นะครับจะแรงกว่าอัตรา critical แต่โอกาสที่จะติด critical เนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่าอัตรา critical นั่นเองนะครับไม่งงนะ บางคนก็อยากจะเอา rate มาใส่นะครับถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้อยู่ครับแต่ถ้าใส่เป็น Rampage late game มันจะแรงมากๆนะครับเวลาคีระเบิดออกมานะครับตามนั้นเลยเดี๋ยวไปดูพลังแฝงกันนะครับ มาดูที่พลังแฝงของเจ้าตัวสลิมนะครับผมก็จะเล่นเป็นเซตตายเกินนะครับผมอันแรกนะครับก็จะเป็นปกป้องนะครับหรือว่าเพิ่มเลือดให้เรานั่นเองนะครับกับรีมานะอัน2นะครับก็จะเป็น Gunslinger ซึ่ง jungle เนี่ยก็ต้องเอา Gunslinger แน่นอนนะครับเพราะว่าไปช่วยหรือว่าไป assist เนี่ยมันก็จะบวก damage เพิ่มให้เรานะครับยิ่งเราไปคือเรา gank เกือบทุกเลนนะเราก็ต้องใช้แน่นอนครับเพราะว่าเอามาเล่นในช่วงต้นเกมก็ค่อนข้างจะดีนะ อันต่อไปนะครับก็จะเป็นตายเกิดนะครับเราก็ต้องรีบกดนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้2ครั้งนะครับผมประมาณนั้นเลย cooldown มันก็จะอยู่ประมาณที่100ถึง300วินะต้องรีบกดใช้นะครับผม ตายเกิดเนี่ยเอามาใช้แบบว่าเราเข้า fight พลาดนะครับแล้วก็รีบกดตายเกิดรีบขึ้นมาฟาร์มนั่นเองนะครับอันสองนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวบวก damage ธรรมดาครับมีความเสียหายเวทแล้วก็ความเสียหายปกตินะ อันนี้ก็เหมือนกันครับก็ได้รับพลังโจมตีแล้วก็พลังเวทตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมนะครับว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย มาครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับผมเดี๋ยวเรายืนตรงแท่นเลนกลางนะครับเพื่อว่าไปเลนกลางนั่นเองคือแท่นนี้เนี่ยมันจะอยู่นานถึง30วินะก็รีบวาร์ปไปครับบางทีได้เล่นเลนกลางซึ่งตัวเรามาต่อเลนกลางได้ดีเลยนะครับผมมีเอลสูแล้วก็แลนแล้วก็สลิมนะฮะเป็นตัวต่อเลนกลางชั้นเยี่ยมเลยแหละ ผมก็จะเริ่มฟาร์ม blue นะครับก็จะไปจบล่างนะจะไปทำเลนล่างก่อนนะฮะ โอ้โหไอรีกับตายว่ะเสียดายถ้าเราอยู่ต่อมีสิทธิ์ลุ้นว่ะ passive ของเจ้าตัวสลิมนะครับถ้าโจมตีครบ3ครั้งนะครับการโจมตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นการเจาะเกราะไม่ใช่ดิถ้าเราโจมตีปกติครบ3ครั้งนะครับ ก็คือพอโจมตีปกติออกไปเนี่ยก็จะเป็นการเจาะเกราะนะครับก็คือสร้างความเสียหายจริงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังสามารถทำ critical ติดศัตรูที่อยู่ด้านหลังของศัตรูที่เราตีอีกได้นะครับผมประมาณนั้นเลย ส่วน skill หนึ่งนะครับก็จะเป็นหอกนะครับซึ่งก็จะพุ่งหอกไปนะครับถ้ายิ่งปาไกลเท่าไหร่นะครับระยะเวลาที่ stun โดนศัตรูนะครับก็จะนานแค่นั้นนะฮะซึ่งถ้าปาหอกโดนศัตรูนะครับก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีให้เรานะครับอยู่ที่ 30% นะครับถึง 80% นะครับถือว่าเยอะจัดๆเลยนะครับผมแต่ถ้าโดน creep ก็จะเป็นความเสียหายปกตินะครับแล้วก็ตีเร็วขึ้น 20% เองนะครับไม่เยอะนะ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรารีบฟาร์มเลยนะครับ คือเกมนี้เนี่ยผมกดมากับตีมี่แล้วก็แรดนะครับผม โอ้โหเขามาเติมว่ะอุ้ยต้องออกละเดี๋ยวพลาดได้นะลิกเตอร์ยกเราทีเลือดเราก็หายหลายหลอดแล้วนะ จังหวะนี้ต้องเล่นแล้วฮะ ปาหอกเข้าไปโอ้โหไม่โดนว่ะแต่โอเมก้าน่าจะตายเรียบร้อยฮะแล้วมาต่อที่ไบโอไล่เลยนะ เขา flicker ไปแล้วเดี๋ยวหันมาเอาไม่ถอยว่ะ combo นะครับก็คือปา1นะฮะแล้วก็2ไปแบบนี้นะปึ๊บเรียบร้อยครับผม1 stun ปุ๊บนะครับแล้วก็กด2ซึ่ง skill 2ของเจ้าตัวสลิมเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งนะครับซึ่งการพุ่งไปแต่ละทีนะครับมันจะทำให้พลังของเจ้าตัวสลิมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับคือมันจะเพิ่มตามเลเวลนะเลเวลละ20หน่วยนะครับคือถ้าเราอัพมาแรกๆก็อยู่ที่50หน่วยเลยแหละ พออัพไปอีกเลเวลนึงก็จะอยู่ที่70หน่วยนะฮะถือว่าแรงนะไม่ใช่เบาๆนะฮะ skill 2เนี่ย damage แรงเท่ากับ item ชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ถ้าดักกลางได้ก็ดักนะฮะเหมือนเกมนี้จะเป็นลิกเตอร์กลางนะ โอ้โหไม่ได้วะอันนี้ผมปาหอกไม่โดนฮะต้องปล่อยนะต้องปล่อยนะไม่ฝืนนะฮะแล้วเลนบนอุ้ยเรียบร้อยแพนด้าน่าจะเก็บสวย ไอริแตกครับผมเดี๋ยวเราก็ฟาร์มนะ เจ้าตัว สลิมอาจจะไม่ใช่ carry ต้นเกมนะฮะดังนั้นไม่ต้องรีบเดินก็ได้ครับค่อยๆเดินไปกับตีมี่นะฟาร์มเอารวยฟาร์มเอาตัวเองรวยดีกว่าฮะ ยิ่งสลิมเกิดยิ่งโหดนะฮะ โอเครีบฟาร์มเลย ตอนนี้ใกล้จะได้ธนูฟาร์มนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปย้ำล่างรัวๆนะฮะ ผมจะไปย้ำล่างแล้วก็กลางนะฮะ2เลนนี้นะเดี๋ยวถ้าว่างๆก็อาจจะขึ้นบนนะฮะ ตาม step นะแต่ก็จะย้ำล่างก่อนนะฮะ ผมจะพยายามเอาป้อมล่างให้แตกก่อน5นาทีนะ เพราะว่าเลนบน5นาทีนะกรอบป้อมยังมีอยู่นะฮะมันคือเลน off นั่นแหละโอ้โหแล้วเหมือนเขาจะไปโถมเลนบนว่ะผมต้องรีบเอาล่างแล้วนะไม่ก็กลางนะฮะ แต่เมื่อกี้ผมปาหอกไปแล้วมันโดนตัวในพุ่มไง ก็เลยมาดักกลางดีกว่านะฮะ น่าจะได้สักตัวแหละผมว่าถ้ามีตัวหลุดมา ลิกเตอร์มาฮะปาหอกดีๆฮะ skill 2ไปปึ๊บโอ้โหเอลสูยิงไม่โดนว่ะ โอ้โหไม่ทันรอดเฉย ถ้าเอลสูยิงโดนนะครับเมื่อกี้แบบเสร็จเลยนะมาเดี๋ยวเราไปเอาล่างแล้วกันฮะเพราะเขาอยู่บน2นะฮะแล้วก็ลิกเตอร์กลับก็จะเหลือล่างแค่2แต่เรามาเติม4ยังไงก็ไหวฮะ มาดิ โหไล่เลยฮะอย่างนี้ปึ๊บมาดิ โดนเวลาเรากด ulti นะครับเจ้าตัว สลิมเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราแรงขึ้นนั่นเองนะฮะตามนั้นเลย โอ้ไบโอเจ็บหนักเลยนะน่าจะได้ป้อมแล้วแหละผมว่าเดี๋ยวให้เพื่อนกักเจ้าตัวไบไว้ให้นะผมจะตีป้อมกับเอลสูนะแต่ไม่รู้ว่าเอลสูจะตีช่วยผมนะ โหไบโอไม่ถอยวะไล่ดิมาดิ โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ โหแล้วเหมือนไบกับลิกเตอร์มาเติมอ่ะต้องเล่นแล้วฮะ ต้องอย่าเดินเข้าพุ่ม เราต้องเล่นระยะเอาโหแล้วลิกเตอร์โดนหอกผมปะเรียบร้อยไม่น่าจะรอดบอกเลยแบบนี้ต่อเลยฮะยาวๆฮะ ได้หรือเปล่าวะต้องได้แล้วแหละไบเนี่ยตัวเดียว ยังไงก็ต้องได้อะบอกเลย มาดิ โอ้โหไอรีมาเติมว่ะ แต่เราไคฟรีๆฮะ โอ้โหไม่ทันว่ะอุ้ยสวยไบแตกไอรีก็แตกเนี่ยไงโดน passive เราเข้าไปนะฮะ ระเบิดโคตรแรงอะ passive แบบยังไงอะเวลาติดคีย์มันก็จะไปโดนตัวด้านหลังด้วยนะ คีย์ตอนนี้อยู่ที่ 1,000 ฮะเจ้าตัวสลิมมันไม่ใช่ตัวแบบยังไงอะมันไม่ใช่ตัวเน้นคีย์นะมันเป็นตัวแบบไคได้เรื่อยๆนะฮะ ยืนไคก็เหมือน carry คล้ายๆยังไงอะคล้ายๆตัวพิ้วๆนิดนึงนะ แต่ไม่ได้พิ้วมากฮะแล้วก็เหมาะเอาแก่การมาเดินเกมมากเลยเพราะว่า skill มันก็มีประโยชน์นะ skill หอกอะ stun ทีก็ combo กับเอลสูกับแรดได้นะฮะ ถ้าคิดว่าเอาป้อมไม่ได้ก็มากักมังกรไหมฮะ ก็มังกรก็คุมนะแล้วเหมือนว่าเขาจะอยู่ล่างอุ้ยแล้วไบว่ะ พี่ได้ป่าวะ โหเล่นได้อยู่นะผมว่าไอรีน่าจะไม่มี damage อะ อันนี้ผม call กับเพื่อนนะผมเลยไม่ให้กดชุบโอเคผมบอกแล้วจังหวะนี้เกือบตายนะแต่ไบตายอยู่นะคุ้มอยู่นะ แต่เราน่าจะได้กลางนะผมว่านะเขาก็น่าจะจ่าย skill กับเราไปเยอะนะครับเมื่อกี้ โหไม่ได้ว่ะเขามาโถมว่ะ เขามากันเยอะนะฮะถ้ากันไม่ได้แบบนี้เราก็ไปบนเลยฮะเอ้ยถ้าเขามากันได้เราก็ไปบนเลยครับ แต่ผมจะปิดลิกเตอร์นะลิกเตอร์เหมือนจะไม่เห็นเราอ่ะ ปิดได้เลยนะฮะช็อตนี้ไม่น่าจะรอดฮะโอ้โหเรียบร้อยแพนด้าเก็บงานไป สุดยอดจริงๆฮะทีมนี้เดี๋ยวผมจะให้ตีมี่นะครับกักไว้กับแลนนะ แต่ช็อตนี้เนี่ยผมจะได้เลยนะฮะเนี่ยตีมี่ฟังคอผมแล้วรีบได้เลยไม่รอดฮะเนี่ยโดน combo ไปดิขี้แตกโคตรแรงอะ สวย ถ้าจะเล่นต่อก็เล่นได้นะผมเอาจริงๆนะแต่แลนไม่มี ulti ไงพี่เซนไม่มี ulti นะครับแล้วก็ตีมี่แต่ผมสามารถขายได้ไงตัวผมมันเกิดปุ๊บแตกโอ้โหไม่แตกว่ะ damage ไม่พอฮะ แต่ผมว่าเอาเลนได้นะเพราะว่าคลิปอีกชุดกำลังจะมานะเดี๋ยวยืนรอนิดนึงก็แล้วกันนะคลิปอีกชุดมาพอดีเดี๋ยวป้อมให้แตกไปเลยเดี๋ยวค่อยไปต่อกลางนะ โหน่าเอามากเลยว่ะแต่ละตัว ฮึบโอ้โหกระโดดเข้าไปตรงตีนรีบเดินนะฮะ คือเวลาเราเล่น carry เนี่ยเวลาจะเดินถอยนะเราห้ามไปกดโจมตีนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการวิ่งถอยหลังไปแบบชะงึกชะงักนะฮะ เดี๋ยวโดนเขาซีซีสวนเอานะโอ้โหลิกเตอร์มาดิเพื่อน ตอนนี้ลิกเตอร์น่าจะสู้เราไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าเขาไม่มีของนะฮะโอ้โหโอ้โห คือสลิมอะเวลามันกด passive ใช่ปะถ้าไอตัวด้านหน้าโดน passive critical คือไอตัวด้านหลังก็โดน critical ของเราด้วยนะฮะโอ้โหแตกไปดิแต่เราก็เจ็บหนักครับเดี๋ยวเราเอาชัวร์ดีกว่า สักหน่อยตายเกิดผมมันก็จะหมดเวลาแล้วนะ อีกนิดหน่อยก็จะหมดแล้วไม่ได้ใช้เลยนะฮะ คือช็อตนี้จะเอาของก็เอาได้นะ เครื่องผมกดไม่ติดนะครับอาจจะงงนิดนึงนะ สลิปสติงมาเลยครับ มา คือเกมนี้เนี่ยผมไม่ต้องออกเป็นจอกก่อก็ได้นะแต่ผมคิดว่าไอโอเมก้ามันก็ถึกอยู่นะก็เลยออกมาดีกว่านะครับ คือตอนแรกผมว่าจะรีบ boost เป็น Sonic Boost แหละแต่เอาเป็นสลิปสติงแล้วก็มุรามาสะดีกว่านะ เอ้ยไม่ใช่ Sonic Boost อะไรนะผมลืมชื่อมัน ไอ ดาบแดงดาบแดงนี่แหละผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ล่างแล้วก็ให้เพื่อนดักนะ คือตรงๆอ่ะมันต้องมีคนไปดักพุ่มฟ้าไว้นะฮะ ถ้าจะเอาป้อมล่างจริงๆนะ ดักเล่นดักเล่นฮะแต่เหมือนจะปิดกลางได้นะช็อตนี้เนี่ยเล่นได้นะกลางนะ โอ้โหเขาถอยว่ะเขารู้งานว่ะ โหเวโอ ขี้อย่างแรงโอ้โหไอรีมาโอ้ยหอกโดนโอ้โหเล่นไม่ได้ ชิบหายละ มาดิ ใครฟรีๆใครฟรีๆมาดิ มาดิมาดิ ไม่ถึงระยะไวโอว่ะ แต่น่าจะได้ป้อมนะผมว่านะโอ้โหคลิปเลือดแค่นี้ไม่ได้ว่ะนิดเดียวเฮ้ยได้พอดีเลย ดูดเลือดแป๊บดูดเลือดแป๊บนี่คือข้อดีของ carry แผ่นนี้ ไคได้ดีมากเลยนะผมบอกเลย โอ้โห ได้บาแลกว่ะ บาแลกได้นะเนี่ย คลิปอีก wave มาอยู่อะ สวย เราตีบาแลกเลยก็ได้ฮะ ขู่ไวโอแตกมาดิ มาดิไบมาดิโอ้โหกดชุบทันพอดีนะช็อตนี้โคตรสวย โอเมก้ามาโดนไปดิโดนหอกไปดิ มาครับเดี๋ยวเราตีป้อมกลางก่อนนะ คุยจบได้เนี่ย มาฮะแล้วเหมือนว่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โห8 kill ว่ะจบโคตรเร็ว ตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งสิ้นโอ้โหลิกเตอร์จะเอาว่ะลิกเตอร์จะเอาแต่โดนเพนด้าเก็บเรียบร้อยฮะคลิปอีก wave มาเป็นใจพอดี โอ้โห ด้านล่างมาปุ๊บโคตรสวยเลยนะวิธีการเดินเกมก็ประมาณนี้ฮะถ้าแนะนำเล่นพวกป่า แนะนำว่ากดมา3ดีกว่าครับกด3มีโรมมิ่งมี mage คนนึงนะเวลาเดินเกมจะได้เดิน3หรือว่าไม่มี mage ก็ carry ก็ได้นะเทคนิคการเล่นสลิมก็ประมาณนี้นะ เล่น จับใจความส่วนใหญ่ก็คือเล่นระยะตัวเองมากกว่านะจังหวะไหนที่ปาหอกโดนก็รีบยัดรีบใส่เลยฮะตัวมันก็แรงเหมือนกันนะไม่ได้เบาๆนะครับผม ผมก็เพิ่งมาไต่ rank ในซีซั่นนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Com 3แล้วนะตอนนี้ Com 3นะครับผม เดี๋ยวก็อาจจะมีมึนๆนิดนึงนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาทำคลิป RoV นะครับผมโคตรมึนเลยตอนนี้พูดอะไรแบบงงมากเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Aummer Gaming ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบาย